แก้ปัญหาด้วยอย่างรวดเร็วและทันท่วงทีนะครับ เป็นสิ่งที่ วิสัยทัศน์ที่ผมได้มอบไปไว้เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ
ครับก็เป็นในเรื่องของวิสัยทัศน์ครับที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบให้ไว้นะครับในเรื่องของการฝึกฝนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เราต้องฝึกฝนกันอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการป้องกันปราบปรามก็ในส่วนหนึ่งแล้ว ในส่วนอื่นๆก็ต้องปฏิบัติการฝึกฝนเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะให้การทำงานของตำรวจนั้นเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อพี่น้องประชาชน นอกจากนี้การให้พี่น้องประชาชนเข้ามีส่วนร่วม ในเรื่องของการปฏิบัติการในส่วนต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นได้มีการวางวิสัยทัศน์และก็มอบให้กับข้าราชการตำรวจทั่วประเทศนั้นในการดำเนินการกันต่อไป เนื่องในวันตำรวจครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับเนื่องในวันตำรวจประจำปี 2565 นี้ อยากจะให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับได้ฝากถึงข้าราชการตำรวจ รวมทั้งพี่น้องประชาชนครับที่รับฟังรายการอยู่ณตอนนี้ครับ
ก็อยากจะฝากก่อนอื่นก็ต้องอยากฝากให้พี่น้องตำรวจนะครับว่า ตำรวจนะครับ โดยเฉพาะการทำงานในระดับพื้นที่เนี่ยเป็นการทำงานที่หนักนะครับ เราไปมีหน้าที่ในการรักษากฎหมายนะครับ แล้วก็
ครับ
รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนตลอดจน เราต้องมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ อะไรที่ทำให้พี่น้องได้คลายทุกข์ได้ต้องพยายามทำอย่างทันท่วงทีแล้วก็ทำอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นภารกิจที่ถือว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ฉะนั้น ท่านต้อง มีความภูมิใจนะครับที่ท่านได้มีภารกิจนี้นะครับภูมิใจในชีพตัวเองนะครับ ก็อยากจะฝากว่าถึงแม้ว่าในสังคมโลกโซเชียลก็ดีเนี่ยตำรวจอาจจะถูกตำหนิหรืออะไรมากมายท่านก็ต้องเข้าใจนะครับ ในบางทีการทำงานต่างๆเนี่ยเมื่อเราใกล้ชิดประชาชนมากเนี่ยบางทีคนก็จะไม่เข้าใจในการทำงานอาจจะหรือ กลุ่มตำรวจที่ทำไม่ดีนะครับก็ทำให้ภาพรวมเสียหายท่านก็ต้องเข้าใจนะครับว่า ทุกครั้งที่มีการติติงหรือตำหนิอะไรในโลกโซเชียลท่านก็อย่าไปเอามา คิดเป็นในแง่ของการที่น้อยใจต่างๆ อยากให้เน้นการทำงานในระดับพื้นที่ ท่านอยู่พื้นที่ไหน ท่านไปพูดคุยประชาชนไปทำความเข้าใจ ไปทำความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความรักและศรัทธาในตัวท่านนะครับ ผมว่าเพียงพอแล้วนะครับว่าเมื่อทุกพื้นที่มีความเชื่อมั่นรักหรือศรัทธาตำรวจ
ครับ
ผมเชื่อว่าในภาพรวมตำรวจก็จะดีขึ้นเองนะครับ ก็อยากจะฝากให้พี่น้องให้ตำรวจนะครับได้ ช่วยกันทำงานให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความรักความศรัทธาในอาชีพตำรวจของเรานะครับสำหรับประชาชนก็ อยากจะฝากว่า อยากจะ ให้ ตำรวจนะครับก็ทำงานให้กับท่านนะครับ ท่านมีอะไรท่านก็สามารถแนะนำเสนอแนะได้นะครับ เราก็พยายามจะปรับปรุงตัว ทำงานให้เกิดให้ถูกใจพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วในวันตำรวจ ผมก็อยากให้เจ้าที่ตำรวจทุกนายนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยนะครับ ผ่านพ้นจาก มีเหตุอะไรต่างๆ ก็ขอให้ แคล้วคลาดต่อภยันตรายทั้งปวงนะครับ และมีความสุข แล้วก็ทำงานประสบความสำเร็จใน ปี ท้ายปี 2565 ต่อ 2566 ครับ
ครับก็เป็นความห่วงใยครับที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ฝากถึงข้าราชการตำรวจ รวมทั้งฝากถึงพี่น้องประชาชนเนื่องในวันตำรวจประจำปี 2565 นี้นะครับสำหรับวันนี้รายการพิเศษเนื่องในวันตำรวจปี 2565 ต้องขอขอบคุณพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับที่ได้มาพูดคุยในเรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งวิสัยทัศน์นะครับซึ่งผมเชื่อครับว่าหลังจากนี้พี่น้องประชาชนจะได้เห็นมิติใหม่ของการทำงานของข้าราชการตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับซึ่งผมเชื่อนะครับว่าพี่น้องประชาชนเองเนี่ยก็ให้ความสนใจแล้วก็รอในเรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับว่าในปีต่อไปทิศทางการปฏิบัติงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในการที่จะดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ครับสวัสดีครับ